แล้ว แล้วเดทอยู่ฝั่งเรานี่เราต้องเลือกอันไหนนี่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เลือกสองเอาโอเคโอเคโอเคน้องมิกไปไปไปแปรงฟันได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้ก็ออกเร็วเกิน
ตามฉันแล้ว
ใช่แล้วกดเลยไม่ต้องอ่าน ตัวเล็กนิดเดียว มีศาสตร์
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
โหดศาสตร์
สร้างแลนด์มาร์ค
หุ่นไลกา ศาสตร์เป็นหุ่นไลกา หุ่นไลกาอะไรจะมาน่ารักเกินอ่ะ
เสี่ยงดวง
ยังสบายใจอยู่กำลังเล่นเลย เล่นอีกแหละ เทแล้ว
บอก คู่
เทเว้ามาดูก่อนจังจะเว้านะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
อืมหาว่าเลย โทรมาคือบ่รับ
ก็โทรกลับแล้วคือบ่รับ
โทรกลับหม้องใดตอนโทรมาคือบ่รับ
ก็เล่นอยู่ ก็ถูกเกิน พี่ลองกอง ไปเปลี่ยนตัวอีกแล้วเด้อ
กรุณาเลือกจุดหมาย
อันนี้ไม่ได้มาขิงใช่ไหม สองเจ็ดนี่
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
หัวหล่อมาอีก
ตาฉันแล้ว
คุ้มว่าซ่าน
สร้างแลนด์มาร์ค
คนก็ยังมากเลยของเราเป็นเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปซื้อหยัง ซื้อไก่มาหยังบ่ได้หุงข้าว
กัน
เทื่อนั้นก็ไก่ นี่ก็ไก่
ฟังก์ชันพิเศษ
ผ่านได้แบบสบาย ผ่านได้แบบสบายอ่ะ อ่ะโยนซ้ำลงไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครโยนอ่ะ เราเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ขี่แมวเป่า ขี้แมว ปาระเบิด ปาระเบิด ปาระเบิดแล้วหนึ่ง หลังจากนี้บ่หาโตแล้วหาจี้อย่างเดียวพะนะ อุ๊ย
ตอนที่หาบาขนมจีบขึ้นมา
ไม่กิน
ขึ้นไปกินตั้ง
กินไม่เป็น
ขนมจีบคู่สีเนี่ย
กินบ่เป็น
ที่ว่าบอก เราบอกว่าสีรองเท้าสี
โหด มาก พี่
เราบอกว่าสีรองเท้า
ไผซื้อ
สี
ไผซื้อ
กอง
กล่องสบู่ เออว่านั่นดิ
สีรองเท้ารองเท้าเป็นมีกันเอง
ไผจะซื้อรองเท้า อันจะได้เดินกี่โมงเนาะนี่เนาะ โอ้ยยังว่าได้แต่บ่ได้เดินนะเด้อ บ่ใส่ดอก
ตั้งที่เหลือสองกล่อง ตั้งที่เหลือสองกล่อง
แม่นอีกแล้ว
เสี่ยงดวง
แม่นเกิน
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
มื้อนี้วันที่
ใช้
สิบแปด
ที่แต่ต้องเป็น
ไม่นะ
เขาเจ้าก็จะไปรู้เนาะ
ใส่ดี
ใช้ดีตั่ว
แล้วไม่ได้ใส่
พู้นน่ะ มันวออยู่ไหนก่อน อุ๊ย ขอบคุณอิหยัง อะไรนะ ส่งโหวตให้ฉันหน่อย คืออะไรอ่ะ ถ้าเป็นหุ่นก็บอกนะพี่มีพี่กอเลยฟ้าพี่เล่นทั้งสอง ไม่มี น้องมีบ่มีดอก คืออะไรอ่ะ โหวตให้ฉันหน่อย มันคืออิหยังล่ะบัดนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มันคืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าไม่รู้
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย ขอบคุณขอบคุณดอกคุณนาย <laughs> ดอกคุณนาย ดอกคุณนายช่อง ช่องนี้อะไรนะ ช่องนี้
กรุณาเลือก
เจ้าของช่องเป็นผู้ชายครับ เรือกับมาเฟอร์นะจ๊ะ
เจ็ดแล้ว
มันคือของขวัญ อ้าว มันคือของขวัญแล้วทำไมมันบอกให้อะไรนะ ให้โหวตอะไร อ้าวได้เดินแล้วเหรอ เราว่า ตุยอีกแล้ว
สิบ เก็บไว้ใช้ที่หลัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอา ไม่มีแล้วตอนนี้ น้องภู มาตอนใดง่วงนอนตลอดอะ เมื่อคืนคือบ่หลับบ่นอน
สี่
<laughs>
การได้มาสำเร็จ
เห็นสีสวย เลยส่ง แบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็ได้ วันหยุดนอนยาว นอน นอนต่อไปน้องภู นอนต่อไปเมื่อวานคือที่จะเข้า ที่จะเข้าเองคือ บ่ได้เข้าเพราะว่านอนหลับ
เสือหายไปบอก
นั่นเลย
ไปกันยาว
นั่นเลย
ที่ใส่
นั่นดี
การได้มาสำเร็จ
ไม่เหลือ
ห้อยไว้แถวนั้นนั่นล่ะ หัวใจเต้นแรงแล้วหนึ่ง
ใช่กินเขาโอ้ลืมนี่ลืมที่คายาสระผม
ยาสระผมบ่เกี่ยวเลยบ่ได้ใช้
ยาสระผมมาที่ไหน
บ่ได้ใช้เด้อ
ใช้เหมือนกัน
<laughs> ดอกกระโปรง ถอดกระโปรงบ่เกี่ยวเด้อ เออ จะรออีกนานไหม <laughs> จะรออีกนานไหม ชนะแบบงงๆแบบไม่ทำอะไรแต่ชนะก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
น่าจะฟังเลย